ลิปนี้นะคะสำหรับคนที่อยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง แต่ว่าทำไม่ได้รวมไปถึงการลดน้ำหนัก หรืออยากจะออกกำลังกายให้มากขึ้น หรือแม้กระทั่งทำไมถึงคิดบวกไม่ได้ มิ้นจะบอกให้นะคะว่าจริงๆแล้วอะค่ะมันมาจากสมองของคุณนะคะ สมองของเราหรือจิตวิเคราะห์เนี่ยค่ะเขาอยู่ตรงกลางระหว่างเรากับจิตใต้สำนึกของเรา การที่เราจะเปลี่ยนแปลงนิสัยหรือเปลี่ยนแปลงความคิดมันต้องไปที่จิตใต้สำนึก สมองเนี่ยอยู่ขั้นกลางที่คอยจะฟิลเตอร์ ข้อมูลใดๆก็ตามที่มันไม่ใช่สิ่งที่คุ้นชินที่เขาไม่เคยคิดมาก่อน เขามีหน้าที่ที่จะปัดออกไป เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าคุณเริ่มที่จะคิดอะไรใหม่ๆ จะเปลี่ยนแปลงอะไรใหม่ๆ สมองจะมีหน้าที่บอกว่าเป็นไปไม่ได้ แล้วก็ปัดความคิดนั้นออกไป นั่นแหละค่ะ คือหน้าที่ของสมอง สมองจริงแล้วเขามีหน้าที่หลักก็คือให้เราอะค่ะ มีชีวิตอยู่ต่อไปได้ก็จะเป็นสัตว์ประเสริฐหรือสัตว์เดรัจฉานมีหน้าที่คล้ายๆกันค่ะ คือเราต้องมีชีวิตดำเนินอยู่ต่อไปได้ อะไรที่มันออกนอกกรอบ อะไรที่ไม่ใช่ safe zone สมองจะรู้สึกว่าไม่ปลอดภัย แล้วก็จะปัดความคิดนั้นออกไป ให้เราอยู่ใน safe zone ให้เราอยู่ในที่ที่คุ้นชิน เพราะว่าพอเราคุ้นชิน เราปลอดภัย เราสามารถดำเนินชีวิตต่อไปได้ อันนี้แหละค่ะ ความคุ้นชินจึงทำให้ชีวิตอยู่ในวนลูป เพราะว่าเราทำอะไรเดิมๆ คันธีได้เคยพูดว่าชีวิตของคุณคือผลพวงจากความคิดของคุณ เห็นไหมคะว่าความคิดสำคัญกับการเปลี่ยนแปลงชีวิตแค่ไหน ความคิดเดิมๆที่คุณคิดซ้ำๆ มันก็เปรียบเสมือนร่องน้ำที่คุณขุด ยิ่งคิดซ้ำยิ่งคิดเหมือนเดิม ร่องน้ำอะค่ะ มันก็จะยิ่งลึกยิ่งลึก พอเรามีความคิดขึ้นมา มันก็เหมือนน้ำที่มันจะไหลไปตามร่องเดิมๆที่เราขุดไว้ และหนึ่งในการเปลี่ยนความคิดใหม่ๆนะคะ ที่มันบอกก็คือว่าเราต้องสื่อสารไปที่จิตใต้สำนึกของเรา โดยกระโดดข้ามจิตวิเคราะห์หรือสมองของเรานั่นเองค่ะ หนึ่งวิธีที่จะทำให้เราได้ติดต่อกับจิตใต้สำนึกของเราก็คือการนั่งสมาธิ เพราะการนั่งสมาธิคือการทำให้สมองของคุณนะคะหยุดคิด และเมื่อสมองหยุดคิดแรงต่อต้านกับไอเดียใหม่ๆที่เข้ามา มันก็จะน้อยลง เมื่อสมองมีแรงต้านน้อยลง เราจะสามารถข้ามกำแพงนี้และไปถึงจิตใต้สำนึกของเราได้ง่ายยิ่งขึ้น สำหรับใครนะคะที่อยากนั่งสมาธิมิ้นมี super audio นะคะ ก็คือเป็นเสียงพานั่งสมาธิ มีทั้งหมด สิบ เรื่องด้วยกันนะคะ ตั้งแต่เรื่องความสำเร็จความมั่งคั่ง การลดน้ำหนัก การมีสุขภาพที่ดี หรือคนที่มีปัญหานอนไม่หลับก็ก็ตามนะคะ บางทีความคิดหรือนิสัยของเราแก้ไม่ได้ เพราะเราไม่ได้แก้ที่ต้นเหตุ นั่นก็คือจิตใต้สำนึกของเรา เมื่อเวลาเรานั่งสมาธิ เราหยุดคิด และเราโปรแกรมจิตใส่ข้อมูลอะไรใหม่ๆ และเราใส่ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ให้กับจิตใต้สำนึกของเราให้เขาได้รับรู้ อันนั้นแหละค่ะ คือการที่เราเข้าไปสื่อสารกับจิตใต้สำนึกของตัวเราเพื่อเปลี่ยนแปลงตัวตนของเราที่แท้จริง ขอให้ทุกคนกล้าที่จะเปลี่ยนความคิดของตัวเองนะคะ แล้วก็ได้ผลยังไงกลับมาบอกด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ